ส้มโอมีไฟเบอร์สูงมากนะคะ และตัวส้มโอจะเป็นผลไม้ที่เป็นของโปรดของใครหลายๆคนนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ตัวส้มโอเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆเลย คือจะใช้ได้ทั้งส่วนประกอบใช้ได้ทั้งเปลือกของส้มโอเลยนะคะ เพราะเปลือกของส้มโอเนี่ยจะใช้ในการเป็นส่วนประกอบทางยานะคะ ตัวและส่วนตัวเนื้อของส้มโอเนี่ยมีส่วนประกอบในเมนูอาหารที่หลากหลายเมนูมากๆเลยนะคะ เพราะตัวส้มโอเนี่ยมีทั้งวิตามินและแร่ธาตุ แล้วก็วิตามินซีที่สูงมากๆเนี่ยจะช่วยเราแก้หวัดนะคะ แล้วก็แล้วก็บำรุงผิวพรรณของเราด้วยนะคะ และตัวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อของเราด้วยนะคะ และก็ส้มโอเนี่ยจะมีน้ำที่เยอะมากนะคะ จะช่วยไม่ให้คอเราแห้ง แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือดสำหรับคนที่เป็นเบาหวานก็ทานดีนะคะ ก็ชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากติดตามเพจทานหวานได้สุขภาพดีบายโค้ชนิตยานะคะ